ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเกี่ยวกับการเช็คไทม์ไลน์นะครับ ของเราง่ายๆตั้งแต่มีสถานการณ์โควิด 2019 นะครับ เช็คง่ายๆครับ โดยเข้าไปที่ Google Map นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านหรือนอกสถานที่แนะนำให้เปิดอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ จากนั้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยครับผม ขั้นแรก กดที่เครื่องหมายค้นหาตำแหน่งครับว่าเราอยู่จุดไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมได้แชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์สำหรับครอบครัวไว้นะครับ ผมเปิดฟีเจอร์ครอบครัวไว้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของรถของผมนะครับ อันนี้คือแม่ส่วนพ่อออฟไลน์อยู่ครับ เริ่มต้นเลยครับผม อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับ layer ก่อนครับ มีค่าเริ่มต้นดาวเทียมภูมิประเทศ เรามาลองดูข้อมูลเกี่ยวกับโควิด-19 นะครับผม แผนที่แสดงจำนวนเคสหมายต่อผู้คน 100,000 รายเฉลี่ยในรอบ 7 วันนะครับผม ก็กดคลิกได้ครับผม แล้วมันจะเชื่อมต่อเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคนะครับ มีทั้งคอเบอร์ตรงนะครับ เบอร์ฮอตไลน์สายตรง แล้วก็มีข้อสำหรับแพทย์นะครับ มาดูที่การเช็ค line time ของเราว่าวันนี้เราไปไหนมาบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแบบดาวเทียมก่อนนะครับ กลับมาหน้าสำรวจเหมือนเดิมนะครับ ให้คลิกด้านล่างครับ บันทึก เห็นไหมครับ อันนี้สถานที่เราบันทึกไว้นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ และไทม์ไลน์ของเรานะครับผมดูนี้เราไปไหนมาบ้างนะครับ เวลา 16:39 ถึง 18:46 อยู่ที่บ้านนะครับผม ขับรถไปที่แมคโครแล้วกลับมาบ้านนะครับ เห็นไหมครับ แมปจะแสดงแผนที่ว่าเราไปไหนมามั่ง